สวัสดีครับแฟนเพจครับกลับมาพบกับพี่เอฟกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พี่เอฟมีรถหล่อๆมาแนะนำให้กับแฟนเพจอีกหนึ่งคันนะครับกับเจ้าตัวนี้เลยครับ Isuzu V-Cross นะครับ 4x4 เครื่องยนต์ 3,000 cc ครับ คันนี้นะครับได้ผ่านการตกแต่งจากนะครับบริษัท IRONMAN นะครับผู้ผลิตและผู้นำเข้านะครับชุดช่วงล่างและชุดแคมปิ้งเลยครับตัวนี้นะต้องบอกก่อนเลยว่า ปัจจุบันนะครับสายแคมปิ้งนะครับ touring นะครับค่ำไหนนอนนั่นเข้าป่าผจญภัยนะครับกำลังเป็นกระแสที่มาแรงเลยทีเดียวนะครับซึ่งตัว Isuzu V-Cross ตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับและทางบริษัท Isuzu อึ้งวนไตครับก็ได้ทำโครงการตัวนี้ขึ้นมานะครับ UNT X Iron Man Overland 4x4 ครับกับโครงการดีๆแบบนี้ครับแน่นอนครับของแต่งที่อยู่ด้านหลังของ PF นะครับสามารถที่จะไปรวมในราคาของตัวรถได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่า ตัวของ Iron Man นะครับได้ทำการอัปเกรดอะไรกันบ้างครับไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่ชุดของช่วงล่างนะครับ ตัวนี้นะครับได้ทำการอัพโช้คนะฮะพร้อมคอยสปริงนะครับรุ่น Foam cell ครับ เป็นโช้คนะฮะแก๊สไนโตรนะครับ ในส่วนโช้คหลังนะครับ ก็จะเป็นโช้คแบบ twin tube เหมือนกันนะครับ เป็นแก๊สไนโตรครับ มาในส่วนของชุดเต็นท์กันบ้างนะครับเต็นท์ตัวนี้นะครับมีขนาดกว้าง 1.4 เมตรนะครับ ยาว 3.2 เมตรนะครับสูง 1.4 เมตรนะครับ เรียกว่านอนกันได้แบบสบายๆกันเลยทีเดียวครับ ไว้ดูนะฮะกว้างนะครับ มาในส่วนของชุด awning กันบ้างนะครับหรือเรียกว่าชาร์ปบ้านเรานี่แหละนะครับ ขนาดนะครับ กว้างนะครับ2.50 เมตรนะครับยาวประมาณ2เมตรครับกางออกมาแล้วนี่โอ้โหนั่งชมวิวทิวทัศน์ได้แบบสบายๆเลยครับ
เรามาดูในส่วนของภายในเต็นท์กันบ้างครับ กว้างขวางนะครับโอ้ยมีช่องรับลมเนี่ยหน้าต่างเนี่ยรอบทิศทางเลยครับ หลังคาก็สูงโปร่งนะครับ เรียกว่าอยู่กัน 2 คนเนี่ยหลวมๆสบายๆเลยครับ
เป็นยังไงบ้างครับ กับรถ Isuzu V-Cross นะครับที่ทำการอัปเกรดชุดนะฮะเต็นท์บ้านนะครับเรียบร้อยแล้วไหมครับผมว่าโอเคเลยนะครับเหมาะมากเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะออกแคมปิ้งนะฮะไม่ว่าจะไปส่วนตัวหรือจะไปในครอบครัวนะครับก็สามารถที่จะเดินทางได้แบบสบายๆเลยเรียกว่าค่ำไหนนอนนั่นเลยนะครับกับกระแส on tour นะฮะการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับยังไงพี่เอฟก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาติดตามนะครับชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ พี่เอฟก็มีช่องนะครับที่สามารถติดตามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในช่องของ YouTube นะครับ FF Love Isuzu นะครับ ช่องทางเพจ Facebook นะครับ F ขายรถ Isuzu แจ้งวัฒนะนะครับ และในช่องของ TikTok นะครับ เป็นไลฟ์สไตล์ของ PF เองเลยนะครับ กับ F Isuzu วันซิ่งนะครับ ก็สามารถติดตาม PF ได้ทั้ง 3 ช่องทางนะครับ ใครที่ชอบ PF ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ หรือใครที่อยากจะซื้อรถกับ PF นะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับที่เบอร์ 086 319 0083 นะครับ พี่เอฟก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับใครที่ติดตามชมนะครับ ทุกช่องทางของพี่เอฟด้วยนะครับ วันนี้พี่เอฟขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบหน้ามีรถอะไรดีๆนะครับพี่เอฟก็จะมาแนะนำให้ชมอีกครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ